สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีกับช่อง ploy boow chanel นะคะ เย้ มาเจอกันอีกแล้ว ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะคะเนี่ย คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าฮะโอเค <coughs> อ่ะมันจะมี ผีกระดูกกันค่ะทุกคน นั่งจิบชากันสี่คน เอ๊ะ ผีกระดูกหรือว่าหุ่นนะ น่าจะเป็นหุ่นค่ะทุกคน ใช่หุ่นค่ะ เป็นหุ่น เป็นหุ่นดูดิ หุ่น นิ่ง นิ่งมาก นิ่งมากดูดิ โคตรนิ่ง อ่ะเดี๋ยวลองยิงหัว อ่ะยิงไป เออ <laughs> แขนหน่อยเหมือนนาฬิกาเลยค่ะทุกคน โห ของจริงค่ะทุกคน มาสิอ๋อมัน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 โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปค่ะ โอ้ my god สนุกกันไหมจ๊ะ สนุกแล้วก็บอกนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เอ่ม นอนตายแบบนี้เลยเหรอ สนุกกันไหมจ๊ะ เอ้ายิงไม่ถูก สนุกกันไหม เอ้ายิงนัดเดียวตาย เออ เอา <coughs> อ้ามือขยับ เอ้า นัดเดียวตายจริงอ่ะทุกคน ตอนแรกเขาก็ว่าไม่น่าจะเชื่อนะ ใช่ นัดเดียวตายจริงๆ <coughs> โอ้โห โอเค ต่อไป เฮ้ย ผี ผี <laughs> ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผีห้องนี้ก็เต้น โอ้โห โคตรเท่ อ่า ตัวนี้ไม่เต้นนะ ตัวนี้ไม่เต้น เอาเอาเอามันจะมาต่อยฉันละ นี่แน่ สนุกกันเปล่า สนุกใช่ไหมล่ะ สนุกก็เต้นกันเยอะๆนะ ไปค่ะ หาแก๊งยากูซ่านี่ โอ้โอ้อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวไปเอาตังค์ที่บ้าน ซื้อเลยนะ หัวโตๆอ่ะ เออ ไปซื้อหัวโตๆ เขาเรียกว่าอะไร หัวโตใช่ไหม หัวโตๆว่ะ ไป เอา คนขายล่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมคนขายตัวเตี้ยจังเลยเนี่ย โอ้ลืมไปแล้วค่ะทุกคน มันคืออะไรกัน อันนี้ก็ตัวเล็กนะคะ เออ เอานี้ก่อนอะลองดูค่ะ ว่ามันคืออะไร ใช่แล้วหัวโต ซื้อไปเยอะๆเลย เอา ซื้อไปเยอะๆเลยค่ะ อ่ะ กระเป๋าไม่พอใส่อ่ะ ต้องเทสดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่เทสนั้น เสียดายมาก เออ เราก็จะได้ไม่เห็นแก๊งยากุซ่าหัวโตนะคะ หัวโต นี่แน่ เออ ไปหาคุณหมอก่อนไหมคะ เราจะไปหาคุณหมอก่อนนะคะ อืม ตรงนี้แหละ แล้วก็บินไป ไปเลยค่ะ ไปหาคุณหมอนะคะ ให้คุณหมอรักษา ให้คุณหมอรักษาเสร็จแล้วนะคะ เรา เราก็ อืม นี่ เราก็จะได้เลือดเต็มๆนะคะ อ่ะ ว้าไป เอาแล้ว เอาแล้วพวกนั้นไปไหนล่ะ อืม แล้วเราก็หลอกฆ่ามันนะคะ ชึบ มาสิจ๊ะ โอ้ ทำไมตอนกลางคืนมันเยอะขนาดนี้ล่ะ อู้ แก๊งยากุซ่ามาเร็วๆจ้า มาเร็วๆ ฉันมีอะไรให้ดู เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ผู้หญิงสวยมากเลย โห แหม เฮ้ย ฉันไม่กล้าจีบเลยเนี่ย ทำไมเธอถึงไม่กล้าจีบล่ะ ก็เธอสวยเกินไง เต้นไปค่ะ เต้นไปเลย เฮ้ย มันให้พวกเราเต้นว่ะ หัวโตไปเลย หัวโคตรโตเลย หืม เดี๋ยวจะไปซื้อเขาเรียกว่ายาเลยนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว คุณ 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 คนขาย คุณเป็นคนขายนะคะ ไอตัวเตี้ย อันนี้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลอง อ๋อ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ตัวเตี้ยนี้ ชึบ ซื้อไป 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 เอากระเป๋าเต็ม ว้าไปที่แก๊งยากุซ่าเลย โอ้โห มันไม่จ๊ะ มันมากเลย เธอเอาเพลงมาจากไหนเนี่ย มันสุดๆไปเลย อ๋อ โอ้ my gosh โอ้ ตัวเตี้ยไปแล้ว เฮ้ยเธอ ทำไมพวกเราตัวเตี้ยกันหมดล่ะเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันดิ เออ มันใช้ยาอะไรเนี่ย เอาหัวโตอีกไหม เฮ้ย อย่าทำให้เราหัวโตนะ <laughs> เตี้ยแต่หัวโต เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไอ้ผีตัวนี้มาจากไหนอะ อ๋อ ฉันได้ยินเสียงเพลงมันๆน่ะ ฉันก็เลยมาหา ใช่หรือเปล่า เอ๊ะ ไกลๆมันไม่มี มันไม่ได้หัวโตวะ เอาไปเลยค่ะ หัวโต เอาหัวโตไหมจ๊ะ เออ เออ เอาเอาเอาก็ได้ครับ เอาเพลงจบแล้ว เพลงจบกันแล้วหรือ จะวิ่งมาต่อยฉันใช่ไหม โห หัว หนักหัวไหมนั่นน่ะ เอา เหลือตัวเดียวที่หัวไม่โต อ่ะ หัวโตไปก่อนละกันนะ หืม หัวโคตรโตเลยค่ะ เต้นเพลง <laughs> ว้าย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  อ่า เธอ เธอ ไปเรียกเจ้านายให้เราหน่อยสิ เพลงนี้โคตรมันเลยจะเรียกเจ้านายมาเต้นน่ะ เออ ไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าค่ะ <laughs> ตลกไม่ไหวละ อ้าปากด้วย หลอกฆ่าทีละคนเลยค่ะ ยิงหัวมันค่ะ ยิงมันไปค่ะ อ้า ตายแล้วตายแล้วตาย ตายแล้วเออ หลอกฆ่านะคะ ให้เต้นแล้วก็หลอกฆ่า เฮ้ย พวกมันฆ่าพวกเราว่ะ ยิงนัดเดียวแตก คืออะไรไม่ทราบ ก็ปืนไง เดี๋ยวนะ จะฆ่าพวกเราเหรอ อ๋อเปล่านี่ ฉันไม่ได้จะฆ่า ก็พวกเธอเสพยาเสพติด เฮ้ย มันรู้ด้วยว่าพวกเราเสพยาเสพติด เจ้านายเราจะโดนไหมเนี่ย ไม่โดนแน่ อ้า มันหมดเพลงแล้ว เอาเพลงไปเต้นต่อเลย เพลงไปเต้นต่อเลยคนนี้ เอาไปอะ เข้าอ่อนเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ยิง วิ่งมาให้ยิงถึงไงฮะโอ้ เข่าอ่อนเลยค่ะทุกคน มันไม่นอนค่ะทุกคนอ้อ <laughs> เหมือนคอขาดเลยค่ะทุกคนดูดิ เดี๋ยวได้เดี๋ยวข้าไอ้ผีนี่ ผีนี่ ผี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  อ้าว ตายแล้ว ตายแล้ว สลบไปแล้ว เหลือคนนี้ใช่ไหมเอาไปยิงไปขาไปค่ะ เฮ้ย อย่ายิงนะ เฮ้ย เธอจะทำอะไรพวกเราน่ะ เปล่านี่ เอิมตายกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย งั้นก็ดีค่ะ โอ้โห ทุกคน หัวโตกว่าเราอีกค่ะ เออ โอ้โห มุดดินไปเลย นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยว หัวหนักไหมนั่นน่ะ ก็ก็หนักสิ เอ๊ะ คนชั่วๆแบบพวกเธอเนี่ย <laughs> คนชั่วๆแบบพวกเธอเนี่ย ต้องโดนแบบนี้โห ทุกคนคอขาด คอขาด คอขาด ไม่ ไม่นะ คอขาดได้อย่างไร เอาหายไปแล้วค่ะ ทุกคนหายไปแล้ว ฮะ เออ เออไม่เห็นตัวเลย อ๋อ ตัวอยู่ <laughs> มันค่อยๆหายไปเทเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ เอ๊ะ ทำอะไรต่อดีนะ อ๋อ ให้โครงกระดูกเต้นแน่ เต้นเต้นเต้นไปเลยค่ะ อืม สี่ทุ่มสิบนาทีแล้ว ใช่ไหมนะ ไม่ฮู้สิ ไม่ฮู้สิ เออ ไม่รู้ อันนี้ใช่สี่ทุ่ม อ๋อ ใช่แล้ว สี่ทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะหลอกล่อให้ อ่ะ เดี๋ยวเรา จะเอ๋ จะเอ๋ เออ เออ มัน มันเร็วมากเลยเนี่ย เออ เออ อย่าทำฉันนะ ฉันขอร้องเลย เดี๋ยว ทุกคน ทุกคน ต้องไปหายารักษาซะแล้ว ฮือ คุณหมอคะ ช่วยดิฉันด้วยค่ะ เอ้า เป็นอะไรมาอีกล่ะคุณ อ๋อ โดนไอ้พวกเลวมันทำดิฉันค่ะ เลวไหนหรือ อ๋อ ไอ้พวกก้างปลานั่นนะคะ ก้างปลา ฮึ ก้างปลาทูเหรอ เอา ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คุณหมอ มันคือ กระดูกค่ะ ก้างปลาทูบ้าอะไรล่ะ เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย มันยังไม่มาเดี๋ยวมั้ง มันวิ่งเร็วจะตายค่ะคุณหมอ นั้นเธอได้ยินเราได้ยังไงนะ โอ้อยู่นี่นี่เองพวกเธอนี่ เอาเร็วๆ ฉันจะปล่อยเพลง <laughs> ฉันจะปล่อยเพลง ให้นะ เอาเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เราเต้นเองเหรอเนี่ย นี่ โอ้โห เต้นกันใหญ่เลยนะพวกเธอเนี่ย เอาก็เพลงมันสนุกนี่นา เออ สนุกตายเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวฉันฆ่า แกคนแรกเลย ฆ่าแกคนแรกเลย นี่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  แก นี่แน่ แกตัวดีนะ เออ เออมันอยู่ตัวเดียวเลยนะ มันอยู่ตัวเดียวตัวเดียวเลยนะ ฮึบ นี่แน่ ฮ่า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  นี่ อ่า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เราได้ฆ่าโครงกระดูกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอาเราเต้นไม่ได้เหรอ นึกว่าแต่เราเต้นได้ซะอีกเนาะ ถ้าเกิดเต้นได้ก็ดีนะคะ เนาะ เย้ ค่าเราได้เราอ่า ได้ค่าโครงกระดูกไปแล้ว เออ เงินหมดแล้วอะ เออเพื่อนๆค่ะ เงินหมดแล้ว เอ๊ะ มีผีอีกไหมนะ มีผีอีกไหมนะ ไม่มีแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบแก๊งยากูซ่าหัวโตๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ บ๊ายบายนะคะ